โอเคเข้าใจแล้ว
ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นต่อกับไอ้กล่องเช็คไฟ
โอเค
กล่องไฟ 12 โวลต์
ต่อเข้านี่
จากบอร์ด
อ่าฮะ
ครับ
กับแล้วก็เสียบสายนี้เข้าไปที่สล็อต
ตัวนี้เสียบเข้าที่บอร์ด
ที่บอร์ดเครื่องซักผ้า
แทน ที่หยอดเหรียญเก่า
อ่ะก็คือแทนที่จะเหรียญเก่า
ใช่แล้วก็สายนี้เสียบเข้าที่หยอดเหรียญ
อ่าฮะ
เสียบเข้าที่หยอดเหรียญแล้วก็เสียบเข้า
อือฮึ
ตัวนี้
ส่วนตัวจับสัญญาณเราจะมาจับตัวที่ NO ไฟ220
ใช่อันนี้คือจับสถานะว่าเครื่องทำงานหรือไม่ทำงาน
อ่าฮะเครื่องทำงานหรือไม่ทำงาน
ก็คือจับจาก contact ของบอร์ดเพราะมันเป็นตัวนี้เป็นตัว
อืม
อือฮึ
บอร์ดที่บอกว่ามันทำงานอยู่หรือว่ามันเสร็จแล้ว
อือฮึ
อืม
อันนี้จะใช้ได้เฉพาะกับร้านที่แสนดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งค่า
อัน
อะไรนะพ่อ
ยกเลิก reset มันจะไม่มี
มันจะไม่มีตรงนี้แต่อันเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรอันนั้นมันมี reset
อ่ะ ที่แซนดี้ได้
เวลามัน error ไง error ให้เขาใช้งานได้ก่อนมันต้องยกเลิก reset แต่ไม่เป็นไรเคสน้อย
อ๋อ ถ้างั้นวันนั้นที่เข้าไปมันมีเครื่องนึงที่ไม่ต่อตรงนี้ไว้
เวลาบอร์ดรวนมันก็ แต่ว่าไม่ได้ใช้
แล้วซัม
contact
ใช่แล้วซัมซุงอย่างนี้บีจะมาต่ออย่างนี้ได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน
แต่วันนั้นต่อแล้วมันไม่มีสัญญาณออกเลย
ก็เรามันต้องเอาสัญญาณเข้าไปเองเลยไอ้นั้นยิ่งง่ายใหญ่คุณก็จับไฟเข้าไปเอง
ยังไงอะ
เอาไฟมาผ่านไง
ทำไง
ก็นี่สายของเขาเนี่ยเข้าไฟเส้นหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
แล้วเอาอีกเส้นหนึ่งมาผ่านนี้แล้วก็ออกมาเข้านี่ยิ่งง่ายอย่างมันเหมือนกัน
เข้าใจไหม
ผมจำไม่ได้วันนั้นเหมือนมันไม่ทำงาน
ไม่มันไม่ทำเพราะว่าเราไม่ได้ต่อไว้
เราต่อไปแล้ว ไม่แต่เราต่อแล้ว
ถ้าจะต่อก็สายไฟมาจ้ำมา220เนี่ยจากหม้อแปลง
ใช่ใช่อันนี้ก็คืออันนี้220เข้ามา
ก็
อือฮึ
ใช่แล้ว
นี่แล้วเนอะ
ก็เข้ามาตัดเส้นหนึ่งเหมือนกับสวิตช์เปิดปิดไฟอ่ะ แล้วก็ต่อเข้าไป
ใช่ใช่แต่วันนั้นก็ต่อวันนั้นต่อแบบนี้หรือเปล่า
ใช่สาหัสนี่สัญญาณเลยสลับ
แต่ไม่มีสัญญาณมา ตัวซัมซุง12 กิโล
ตรงไหนก็ไม่เจอ
มี
หาคอนแทคต่อเนี่ย
ต้องลอง
เออ
ไม่เป็นไรงั้น
อืม
ซัมซุงเป็น question mark ไว้ก่อนงั้นลองตัวนี้ก่อนแล้วกัน
อืม มีแต่ว่าคุณต้องไปต่อเพิ่มขึ้นมาเอง
เพราะ BB ก็จำคับคล้ายคับคาได้เหมือนกันว่าตัวซัมซุงมันจะต่างจากตัว LG
ใช่ก็รู้สึกวันนั้นมันมีเครื่องนั้นที่มันต่างกับ
ใช่
ชาวบ้าน
เครื่องแรกใช่
ใช่ต่างกัน
มันว่าคุณต้องการเอาไฟมาเลี้ยงตรงนี้มันทำได้เพราะมันเหมือนกัน
แล้วถ้าอย่างนั้น
เหมือนกันเลย
ทุกเคสมีอะไรไหมที่ผมสามารถเช็คได้ว่าเครื่องมันทำงาน กำลังทำงานอยู่หรือว่ามันทำงานเสร็จแล้วมีไหม
ปกติของเราจะใช้
ยกเว้นจาก contact
เครื่องเนี่ยผมจะจับที่ไฟปัดหมาดหรือไฟเครื่องเลยอันนี้100%เลยเครื่องดับ
จับ LDR
แล้วในบอร์ดมีที่จับเนี่ยมันจับมาจากตัวไหน
ก็คือดับ มันจับมาจาก reset ไง reset สี ไอ้เนี่ยสายตรงเนี้ยสายแพรเนี่ย
เอานี่นี่นี่
อ่าครับ
เนี่ยมันจับมาจาก
มันจะมี reset อยู่
reset เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว
แล้วถ้าเกิดบีไปผมไปจับหลังบอร์ดได้ไหมไอเนี่ยจับที่ขา
มันจับได้สองทางบอร์ดตัวเนี้ย
แล้ว
เดี๋ยวให้ดู
แต่อันนี้ก็คือต่อให้เซตเป็นแบบไหนตัวนี้ก็ต้องออก output แบบนี้
จับที่ reset ตัวนี้
ใช่ผม มันจับเนี่ยมันหลอด LDR มันจะมีไฟ3โวลต์ออกมาคู่เนี้ย
มันจะมาจับไปนี้แล้วมาส่งมาที่ตรงนี้
เนี่ยคู่เนี้ยเนี่ยแดงดำเนี่ย
ครับ
คู่เนี้ยแต่ถ้าซัมซุงมันจับตรงนี้ไม่ได้ซัมซุงมันต้องมาจับตรงนี้
ครับ
มันเป็น LDR จับมาแตะกับไฟตรงนี้ถ้าซัมซุง12โล
อ๋อที่มันต่างกันเพราะว่าซัมซุงมันมาเสียบอยู่ตรงนี้ไม่เหมือนกับตัวอื่น
มันจะเป็นไฟ 12 โวลต์ LDR ซัมซุงมันจะไม่มีไฟพวกนี้ให้จับ มันต้องสร้างขึ้นมาเองก็คือ LDR มาสร้าง
โอเคผมเข้าใจทำไมวันนั้นถึงไม่มีต่อตรงนี้
โดยผ่านไฟ 12 โวลต์
อือฮึอ๋อเข้าใจละ
เพราะไฟ LG มันจะมีไฟติดเวลาเครื่องติดนึกออกไหมซัมซุงไม่มีเราก็ใช้ LDR น่ะมาแล้วก็ตัดไฟจากบอร์ดเนี่ยเอาสายเส้นหนึ่งมาเข้าเอามาเข้าไฟอีกเส้นหนึ่งวิ่งไป LDR มาเข้าบอร์ดมาเข้ากาว มันจะครบวงจร
ครับ
แล้ว
เพราะว่ามีแสงปั๊บ มันจะแตะ
ในกรณีที่จับตรง
พอแสงหมดมันจะตัด
NO นี่ไม่ได้มาจับตรงนี้ได้ไหมที่ reset ถ้าจับตรงนี้ไม่ได้หาสัญญาณไม่ได้มาจับที่
ไหน
reset ได้ไหม
อันนี้มันเป็นออกมาเป็นไฟ LED ประมาณโวลต์ถึง3โวลต์มั้งใช่ไหมหลอด LED เนี่ยหลอดที่มันติดอย่างเงี้ยเวลาเครื่อง
ได้ไหมถ้าวน
ต้อง
มัน
ติดอ่ะ
ลอง test
จะส่งสัญญาณมา ปันมาอยู่ไหนอันนี้ป่ะ
อันนั้นใช้ LDR
มันจะส่งสัญญาณมาส่งสัญญาณมาตรงนี้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจับตรงนี้ไม่ได้เผื่อไว้เรามาจับตรงเนี้ย
ถ้าคุณจับตรงเนี้ย 100%ทุกเครื่องในที่มันทำหยอดเหรียญมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลย
แต่ไฟที่มันมามันแค่1 ถึง 3 โวลต์
LED ไง LED มันใช้ไฟแค่นั้นแต่ถ้าเป
ได้มา ถ้าไฟมันอ่อนแค่นั้นเราพอจะจับได้ไหม
็นไฟ
อันเนี้ ยต้อง
LDR มันจับที่ 12 โวลต์
ถ้าอย่างเงี้ยง่ายสุดเลยอะถ้าเกิดเราจับตรงนี้ไม่ได้เรามาจับตรงนี้แทน
ผมต้องไปลอง test ดูก่อน
อ๋อโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาตรงนี้เพราะอันนี้มันก็คือ
อ่าใช่
ทุกเครื่องเลยยกเว้นซัมซุง
ซัมซุงต้องใช้ LDR ตัวนี้
งั้น เดี๋ยวให้
เอาตัวนี้เป็นตัว contact เหมือนหน้า contact อะตัวนี้มันจะมาตัดต่อ มันจะมีวิ่งเข้ากาวเส้นหนึ่งเข้าไฟเส้นหนึ่งมันผ่านตรงนี้
ไม่เป็นไรงั้นเอา
ครบวงจร
LG ไปก่อนก็ได้
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ทุกยี่ห้อมันเครื่องหยอดเหรียญทุกยี่ห้อมันเหมือนกันอันนี้มันจะ100%เลยจากเครื่อง
อ่าครับ
แต่เครื่องอบจะอีกแบบหนึ่งเครื่องอบไม่มีเครื่องอบต้องจับตรงนี้อย่างเดียว
อ๋อเครื่องอบจับตรงนี้อย่างเดียว
ใช่เพราะมันตัดต่อแค่ตรงนั้นตรงอื่นไม่มีใช้อะไรเลย
เพราะฉะนั้นร้านเนี้ยเกือบทุกเครื่องเลยจับตรงนี้ได้หมด เดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อนก็ได้
เครื่องอบเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกตาม
เอาเครื่องอบก็จับตรงนี้อะ
ใช่ไงแต่ถ้าเกิดมันเหรียญหมดต่อเวลานะมันจะไม่รู้มันเท่ากับหยอดใหม่ เดี๋ยวต้องไปแก้
ตอนนี้คือที่ผมเจอเครื่องอบใช่ไหมก็คือ ถ้าเปิดประตูตัวนี้ก็ตัดด้วย
เปิดไม่ตัด ของเราไม่ตัดเราเดิน ของ
เดินแบบ วันนั้น
ไม่ตัดนะเครื่องอบ
ไม่ตัดใช่ไหม
ไม่ตัด
ไม่ตัดเครื่องอบเดินตลอด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันไปตัดที่สวิตช์ประตูอ๋อสวิตช์ประตูของเครื่องอบอ่ะ
มี
เพราะเครื่องอบเวลาเปิดประตูมันก็ตัด
เออ
เหมือน
เป็นไป
ตัด
มันตัด
ได้เลย
ตัดแต่ไอไฟที่บอร์ดไม่ตัดใช่
แต่หน้า contact เนี่ยไม่ตัด
ใช่แต่ว่า contact ตัดอะวันนั้น
contact ตัวนี้ไม่ตัดเลย contact เนี่ยเดินตลอด
ไอตัวเนี้ยไม่ตัดแต่ไอไฟ220อะตัด แล้วก็เครื่องอบแบบที่ผมให้ทำเป็นสองโปรแกรมนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
เพื่อแก้ปัญหาไอ้ตรงนั้น
ไม่เดี๋ยวเครื่องอบเนี่ยต้อง
อ้าว
มันจะเอาเนี่ยให้
เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
เอาเครื่อง
จบก่อน
เอาตัวนี้ก่อนมา
ซักก่อน เพราะเดี๋ยวเครื่องอบผมต้อง test อีกที
โอเค
เปิดประตู โชว์สถานะเปิดประตู อันนี้ให้ดูเครื่องที่1นะครับ สถานะยังเป็นพร้อมใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะใช้จ่ายด้วยเหรียญ อันนี้โชว์พร้อมจ่ายนะครับ อันนี้จ่ายด้วยเหรียญนะครับ โอเค นี้เครื่องทำงานนะครับ auto start อันนี้ก็มาดูที่ dashboard นะครับ เครื่องหนึ่งเครื่องซักหนึ่ง เครื่องสถานะพร้อมใช้งานให้ใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ก็ที่เครื่อง QR ก็จะขึ้นสถานะใช้งานอยู่ โอเค ทีนี้เราจะมา skip การทำงานนะครับ ให้เครื่องหยุด เดี๋ยวมันจะคืนค่าเป็นพร้อมใช้งานนะครับ ที่เครื่องซักหนึ่ง อันนี้ก็บอกว่าเครื่องทำงานเสร็จแล้ว ส่วนนี้ก็จะคืนค่ากลับมาเป็นเครื่องพร้อมใช้งาน โอเคครับ ด้วยพร้อมเพย์นะครับ นี่สถานะเครื่องหนึ่ง พร้อมใช้งาน โอเคครับ อันนี้ใช้ เลือกที่ Line นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ แบงค์ที่จะใช้พร้อมเพย์ โอเค รอสักพักนะครับ นะครับ จ่าย20 บาท ครับ โอเคกดจ่ายแล้ว เครื่อง จ่ายสำเร็จ เครื่องทำงานนะครับ อันนี้ก็จะให้ follow machine นะครับ follow machine เพื่อติดตามสถานะเครื่อง ครับ พอกดส่งไป ก็จะบอกว่าคุณได้รับแต้ม นี้ก็ขอบคุณที่ใช้บริการ ส่วนเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นสถานะ status ใช้งานอยู่ เป็นขึ้นจ่ายด้วย QR code นะครับ โอเคครับ นี่สคริปต์เครื่องนะครับ นี่ก็เครื่องก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็คืนค่าการใช้งาน ส่วนที่ไลน์ก็จะแจ้งมาว่า เครื่องซักเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปรับผ้าได้ ขอบคุณครับ